สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเฮงเฮงบอลเต็ง ในวันที่ 15 มกราคม 2565 วันนี้เฮงจะมาวิเคราะห์บอลทั้งหมด 6 คู่ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลย คิกออฟเวลา 1 ทุ่มครึ่งแมนซิตี้ปะทะเชลซี ต่อที่คู่ที่ 2 เบิร์นลี่ปะทะเลสเตอร์ซิตี้ คิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรง วูฟแฮมป์ตันพบกับเซาท์แฮมป์ตัน คิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรง นอริชซิตี้ปะทะเอฟเวอร์ตัน คิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรง นิวคาสเซิลพบกับวัตฟอร์ด คิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรง แอสตันวิลล่าพบกับแมนยูไนเต็ด คู่สุดท้ายนี้เป็นการเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ก่อนที่จะไปพบกับการวิเคราะห์บอลของเฮงในวันนี้ ไปดูผลงานของเฮงเมื่อวานกันก่อนนะครับ ผลงานของเฮงในวันที่ 14 มกราคม ดอร์ทมุนด์เฮงให้ไปทางไฟบวกนะครับ แต่เป็นทางดอร์ทมุนด์ที่สามารถถล่มไฟบวกไปได้ 5 ประตูต่อ 1 คู่ถัดมาไบรตันพบกับคริสตัลพาเลซคู่นี้เฮงให้ไปทางคริสตัลพาเลซนะครับ สามารถชนะราคาไปได้นะครับ ด้วยสกอร์ 1-1 และคู่สุดท้ายนีซกับน้องเนงให้ไปทางนีซ นีซสามารถชนะราคาแฮนดิแคปได้นะครับ วันนี้เฮงก็จะให้ไปแบบนี้อีกนะครับ แบบไม่ตายเลย <laughs> ใครที่อยากได้ตัวเน้นเต็ง VIP ให้แอดไลน์ไปที่ @heng789 มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับศึกพรีเมียร์ลีกในเวลา 1 ทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบรับการมาเยือนอย่างเชลซีมาดูกันที่ราคาแฮนดิแคปเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต่อไปครึ่งครบลูกนะครับ เราจะไปกันยังเร็วๆนะครับ วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอันดับ 1 ของตาราง ส่วนเชลซีเป็นอันดับ 2 ของตารางนะครับ ผลการพบกัน 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมนี้ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 เป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถทำสกอร์ได้แย่กว่าทางเชลซีนะครับ ถัดมาผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลย ชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 0 มาดูกันทางฝั่งเชลซีกันบ้างนะครับ หรือทีมเยือน 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ก็ยังไม่แพ้ใครเลยเช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันที่ line up ผู้เล่นกันนะครับของ 2 ทีมนี้ line up ผู้เล่นของ 2 ทีมนี้นะครับ ตอนนี้มาดูกันที่ทีมเหย้าก่อนอย่างแมนซิตี้กุนซือแมนซิตี้วางแผนมาที่ 4-3-3 กองหน้าจะเป็นลาฮิม บีอานาดู แกเบรียล และผู้รักษาประตูอย่างโมไลตัวผู้เล่นและตัวบาดเจ็บของทีมเจ้าบ้านนะครับ ก็จะมีตัวบาดสงสัยจะบาดเจ็บแค่ 1 ตัวไม่สบาย 2 ตัวรับใช้ทีมชาติอีก 1 ตัว และก็ไม่ลงสนามหรือพักแข่งอีก 2 ตัว มาดูกันฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ อย่างทีมเชลซี ทีมเชลซีกุนซือทีมเชลซีวางแผนมาที่ 3-4-2-1 กองหน้าคือลูคาคู เมสัน คายนะครับ ผู้รักษาประตูอย่างเคป้า มาอัปเดตตัวบาดเจ็บและตัวหยุดแข่งของทีมเชลซีกันบ้างนะครับ จะมีทั้งหมด 3 คนที่บาดเจ็บ และจะมี 1 คนที่หยุดแข่ง และจะมี 1 คนที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับ 2 ทีมนี้เฮงมองว่าช่วงนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายที่ฟอร์มร้อนแรงกว่าทางเชลซีนะครับ เฮงให้ไปทาง แมนซิตี้นะครับ คู่ถัดมาศึกพรีเมียร์ลีก เบิร์นลี่เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เลื่อนนะครับ เฮงขอข้ามไปเลยนะครับคู่นี้ มาเริ่มกันที่คู่ถัดมานะครับศึกพรีเมียร์ลีกวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างเซาท์แฮมตันนะครับคิกออฟเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ มาดูกันที่ราคาแฮนดิแคปราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่ราคาปปนะครับวูฟแฮมตันนะครับทีมอันดับ 9 ของตารางส่วนเซาท์แฮมตันทีมอันดับ 12 ของตารางนะครับผลการพบกันของ 2 คู่นี้ 5 นัดหลังสุด 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เป็นฝ่ายทางทีมวูฟแฮมตันที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าทางเซาท์แฮมตันนะครับเป็นการชนะในบ้านไป 1 ครั้งแพ้ในบ้าน 1 ครั้งและ ออกไปชนะนอกบ้านได้ 2 ครั้งเสมออีก 1 ครั้งนะครับผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมวูฟแฮมตันทีมวูฟแฮมตัน 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 และมาดูกันที่ทีมเยือนกันบ้างอย่างเซาท์แฮมตันนะครับ 5 นัดหลังสุดของทีมนี้ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 0 ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ ภาษี 2 ทีมนี้สูสีกันมากนะครับถัดมามาดูกันที่ line up ผู้เล่นของ 2 ทีมนี้กันบ้างนะครับเรามาดูกันทีมเจ้าบ้านกันก่อนนะครับกุนซือทีมเจ้าบ้าน วางแผนมาที่ 3-4-3 นะครับเปิดมาที่ผู้เล่นศูนย์หน้านะครับติงเกาลาอูนและก็ดาเนียลนะครับผู้รักษาประตูโจเซ่นะครับมาดูอาการบาดเจ็บและหยุดแข่งของผู้เล่นกันบ้างนะครับ อาการบาดเจ็บของ ทีมวูฟแฮมตันนะครับหรือเจ้าบ้านจะมีทั้งหมด 1 2 3 1 2 3 4 5 คนนะครับและ ไปรับใช้ทีมชาติอีก 1 คนนะครับมาดูกันที่ทีมเยือนกันบ้างอย่างเซาท์แฮมตันกุนซือวางแผนมาที่ 3-5-2 นะครับนำมาด้วยอดัมอาร์มนะครับเชอดัมนะครับ และผู้รักษาประตูอย่างเฟเซอร์นะครับมาดูตัวบาดเจ็บและตัวหยุดแข่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับตัวหยุดแข่งของทีมเยือนมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 คนนะครับและตัวรับใช้ทีมชาติอีก 1 คนนะครับทั้งอาการบาดเจ็บและตัวที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับ ของผู้เล่นทั้ง2ทีมถือว่าใกล้เคียงกันต้องมาดูกันว่าฟอร์มของทีมไหนจะร้อนแรงกว่ากันเฮงให้ไปทางทีมเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าทีมเจ้าบ้านน่าจะมีความมั่นใจมากกว่านะครับเพราะเล่นในบ้านตัวเองด้วยจะได้ขวัญกำลังใจจากแฟนทีมนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับจะมีขวัญกำลังใจมากกว่าทางเซาท์แฮมตันนะครับโอเคครับคู่นี้เฮงให้ไปทางวูฟแฮมตัน คู่ถัดมานะครับศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันระหว่างนอริชซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างเอเวอร์ตันทีมนี้ราคาที่ครับเปิดมาที่ปปเหมือนเดิมนะครับทั้ง2ทีมนี้นอริชซิตี้อยู่อันดับ 20 หรือท้ายตารางของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับถัดมามาดูกันที่ทีมเยือนบ้างอย่างเอเวอร์ตันอยู่อันดับ 15 นะครับผลการพบกัน 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมนี้นะครับเป็นฝ่ายนอริชที่ชนะไปทั้งหมด 2 ครั้งเสมอ 3 แพ้ 3 นะครับภาษีของเอเวอร์ตันจะดีกว่านิดหน่อยนะครับ ผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้นะครับ 5 นัดหลังสุดชนะแค่ 1 ครั้งเสมอ 0 แพ้ 4 เป็นผลงานที่ค่อนข้างแย่เลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะตกไปชั้น ข้างล่างของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ เอเวอร์ตันนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับก็เป็นภาษีที่ดูดีกว่าทางทีมนอริชแน่นอนอยู่แล้วครับณตอนนี้มาดู line up ของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านนะครับอย่างนอริชซิตี้กุนซือวางแผนมาที่ 4-2-3-1 นะครับเปิดมาที่ กองหน้านะครับตีมูพุกกี้นะครับไมลอดนะครับอดัมนะครับโจโชซันเจนนะครับผู้รักษาประตูอย่างทีมกูและมาดูกันที่ ตัวบาดเจ็บและตัวหยุดแข่งของทีมเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ ตัวบาดเจ็บนะครับ จะมีทั้งหมด 5 คนนะครับไม่สบาย 1 คน และมาดูกันที่ทีมเอเวอร์ตันกันบ้างกุนซือวางแผนมาที่ 3-4-3 นะครับเปิดมาที่แอนโทนี โดมินิกนะครับเดมาไลนะครับผู้รักษาประตูอย่างจอร์แดนนะครับและมาอัปเดตผู้เล่นบาดเจ็บและผู้เล่นหยุดแข่งของทางทีมเยือนกันบ้างนะครับผู้เล่นหยุดแข่งมีทั้งหมด 2 คนครับที่หยุดแข่งไปและผู้เล่นสงสัยจะบาดเจ็บอีก 1 คนนะครับและผู้เล่นสงสัยจะบาดเจ็บอีก 1 คนเพิ่มเป็น 2 คนนะครับแล้วก็ผู้เล่นบาดเจ็บจริงๆจะมีอีก 3 คนนะครับโอ้โหรวมกันทั้งหมดค่อนข้างเยอะเลยนะครับของทั้ง2ทีม ทั้ง2ทีมจะมีตัวบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยนะครับ2ทีมนี้เฮงมองว่าเฮงจะให้ไปทางเอเวอร์ตันนะครับด้วยภาษีที่ดีกว่านอริชซิตี้ช่วงพักหลังๆมานี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับทางเอเวอร์ตันเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ดีกว่านอริชซิตี้นะครับถ้า2ทีมนี้มาเจอกันเฮงจะให้ไปทางเอเวอร์ตันครับ ก็ต่อกันที่คู่ถัดมานะครับศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างวัตฟอร์ดคู่นี้ก็ต่อปปเช่นเดียวกันนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 11 ของตารางวัตฟอร์ดอยู่อันดับที่ 17 ของตารางนะครับ มาดูผลการพบกันของ2ทีมนี้กันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุด เป็นฝ่ายนิวคาสเซิลที่ยังไม่เคยชนะวัตฟอร์ดเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับชนะ 0 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับถัดมามาดูผลการแข่งขันของทีมเจ้าบ้านกันบ้างนะครับอย่างนิวคาสเซิลทีมนิวคาสเซิล5 นัดหลังสุดชนะ 0 เสมอ 4 แพ้ 1 เป็นผลงานที่ค่อนข้างแย่และไม่ชนะใครเลยนะครับมาดูกันที่ทีมวัตฟอร์ดอย่างทีมเยือนกันบ้างทีมเยือนอย่างทีมวัตฟอร์ดนะตอนนี้ 5 นัดหลังสุดก็ไม่ชนะใครเลยเช่นเดียวกันนะครับภาษีสูสีกันมาก 2 ทีมนี้สูสีกันมากนะครับถ้าดูจากสถิติมาดูกันที่ line up ผู้เล่นกันบ้างนะครับ line up ผู้เล่นของ 2 ทีมนี้มีใครกันบ้าง มาเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกุนซือวางแผนมาที่ 4-5-1 ตัวทำประตูอย่างคิดวูดนะครับและผู้รักษาประตูอย่างมาตินนะครับอาการบาดเจ็บและตัวหยุดแข่งของทีมเหย้านะครับ จะมีค่อนข้างเยอะนะครับถูกใบแดงไป1คนนะครับและไม่สบายอีก2คนสงสัยจะบาดเจ็บอีก1คนตัวบาดเจ็บมีทั้งหมด5คนนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นทีมที่เหมือนกับแบบ ทีมที่ขาดล้อและแล่นไปไม่ได้นะครับคือตามผลงานที่ผ่านมาที่เฮงได้อัปเดตไปเมื่อกี้เลยนะครับถัดมามาดูกันที่ทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดกุนซือวางแผนมาที่ 4-1-4-1 นะครับเปิดมาที่โจชัวนะครับเอมานูนะครับโอซานมุสซาเคนเซมาผู้รักษาตัวอย่างดาเนียลนะครับมาดูกันที่ตัวบาดเจ็บและตัวหยุดแข่งของทีมเยือนกันบ้างทีมนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเยอะกว่าทางทีมเหย้าอีกโอ้โหตัวรับใช้ทีมชาติไปทั้งหมด4คนนะครับสงสัยจะบาดเจ็บอีก2คน3คนนะครับตัวบาดเจ็บอีก3คนและตัวพักแข่งไปอีก1คนนะครับ ทั้ง2ทีมนี้เฮงยังไงเฮงก็ยังมองว่าทางนิวคาสเซิลเล่นในบ้านผลงานแย่กันทั้งคู่นะครับทั้ง2ทีมทางนิวคาสเซิลน่าจะสามารถ ทำประตูได้มากกว่านะครับ หรืออาจจะเสมอกันนะครับคู่นี้ ถึงยิงได้เป็นทางนิวคาสเซิลน่าจะยิงได้ไปที่1ลูกนะครับ เฮงเลยเลือกไปทางนิวคาสเซิลครับ ท้ายศึกพรีเมียร์ลีกอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับที่เฮงให้มาระหว่างแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือน2ทีมนี้ราคานะครับเปิดมาที่ปปอีกแล้ว <laughs> วันนี้ปปแทบจะทุกคู่เลยนะครับ แอสตันวิลล่าทีมอันดับ14ของตารางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ7ของตารางการพบกันมาของ2ทีมนี้5นัดหลังสุดเป็นยังไงกันบ้างเราลองมาดูกันครับ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ0แพ้3เป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่านะครับไป1นัดผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมแอสตันวิลล่านะครับ5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ0แพ้4เป็นผลงานที่แย่นะครับณตอนนี้ที่ชนะก็คือเป็นผลงานในนัดที่เจอกับนอริชนะครับนอริชคือทีมท้ายตารางนั่นเองนะครับแต่พอเป็นทีมอันดับต้นๆของตารางกลางๆของตารางก็ยังไม่เคยสามารถชนะได้เลยนะครับ ถัดมานะครับอย่างทีมเยือนกันบ้างอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ไม่ต้องดูอะไรมากแล้วครับณตอนนี้ภาษีดีกว่าค่อนข้างมากนะครับและฟอร์ม3นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้ก็เป็นในทิศทางที่ดีด้วยนะครับแต่ก็รู้สึกว่าเริ่มแผ่วๆลงอยู่นะครับ มาอัปเดตตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับของ2ทีมนี้มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับอย่างแอสตันวิลล่านะครับกุนซือวางแผนมาที่ 4-3-3 เปิดมาที่ออลลี่นะครับแดนนี่เอมิโลโนนะครับและผู้รักษาประตูอย่างดาเมียมนะครับ มาดูกันที่ตัวบาดเจ็บและตัวหยุดแข่งของทีมเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ สงสัยจะบาดเจ็บ 1 คนนะครับ ใบแดง 1 คนนะครับ รับใช้ทีมชาติอีก 2 คน ไม่สบายอีก 1 คน และบาดเจ็บ 3 คนนะครับ ถัดมานะครับ มาดูกันอย่างที่ทีมเยือนกันบ้างอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกุนซือวางแผนมาที่ 4-3-1-2 นะครับ เปิดมาที่เอดิสันนะครับ กองหน้านะครับ คริสเตียนนะครับ บรูโน่นะครับ และผู้รักษาประตูอย่างดาบิดนะครับ เดเกอานะครับ มาดูกันที่ตัวบาดเจ็บและตัวหยุดแข่งของทางทีมเยือนกันบ้าง มีสงสัยจะบาดเจ็บนะครับ ตัวดาวดังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ สงสัยว่าจะบาดเจ็บจะมีทั้งหมด 5 คนกันเลยนะครับ ตัวบาดเจ็บจริงจะมี 1 คนไม่สบาย 1 พักแข่ง 1 พักแข่ง 2 นะครับ รับใช้ทีมชาติ 1 และโดนใบแดงไปอีก 1 นะครับ ทั้ง 2 ทีมนี้เฮงมองว่าช่วงหลังๆมานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สงสัยจะบาดเจ็บก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับ และมีตัวที่ไปรับใช้ทีมชาติด้วยนะครับ แต่ถ้ามาให้เทียบอย่างแอสตันวิลล่าก็แทบไม่ชนะใครแล้วนะครับณตอนนี้เฮงให้ไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ด้วยราคาที่ต่อปอปอเฮงมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะสามารถทำสกอร์ให้กับ ชาวเพจกับชาว YouTube ของเฮงได้นะครับ กันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลของเฮงในวันที่ 15 มกรานะครับ by เฮงเฮงบอลเต็ง เรามาสรุปทัศนคติกันนะครับ วันนี้นะครับอย่างคู่แรกนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเชลซีนะครับเฮงให้ไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถัดมานะครับ เบิร์นลี่พบกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เลื่อนนะครับเฮงก็ไม่ได้วิเคราะห์อะไรไปด้วย รอมันจะแข่งอีกทีเมื่อไหร่เดี๋ยวเฮงจะวิเคราะห์ให้อีกทีนะครับ ถัดมาวูฟแฮมตันปะทะเซาท์แฮมตันนะครับสองทีมนี้เฮงให้ไปที่วูฟแฮมตันนะครับทีมเจ้าบ้านนะครับ ด้วยความมั่นใจที่เล่นในบ้านของตัวเองน่าจะสามารถเอาชนะทีมเซาท์แฮมตันไปได้นะครับ ถัดมานะครับนอริชซิตี้นะครับ พบกับเอเวอร์ตันนะครับสองทีมนี้เฮงให้ไปทางเอเวอร์ตันนะครับ น่าจะสามารถบุกเอาชนะนอริชซิตี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ ด้วยผลงานที่ผ่านมาของนอริชซิตี้ ก็ค่อนข้างแย่แล้วนะครับ น่าจะตกชั้นแน่นอนครับ ถัดมานิวคาสเซิลพบกับวัตฟอร์ดนะครับคิกออฟเวลา 4 ทุ่มนะครับ คู่นี้เฮงให้ไปทางนิวคาสเซิลเจ้าบ้านนะครับ ถัดมานะครับแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเฮงให้ไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะทีมแอสตันวิลล่าก็5นัดที่ผ่านมาชนะแค่นอริชทีมเดียวนะครับ หรือทีมท้ายตารางนั่นเอง แต่ยังไม่ชนะทีมอื่นเลย เฮงให้ไปทางแมนยูและเฮงค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับในคู่นี้ และสุดท้ายใครที่อยากได้ตัวเน้นเต็ง VIP ให้แอดไลน์หรืออยากร่วมกิจกรรมกับเฮงนะครับ ให้แอดไลน์ได้เลย @เฮง789 นะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ